สวัสดีครับพบกับช่อง
ครับ
APP SKYACTIV แล้วก็เพจมาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์นะครับ วันนี้แอปแล้วก็น้องนนท์แล้วก็ตาลนะครับ วันนี้เราจะมาดู Stock รถนะครับอ่าเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มาอัปเดตกันบ้างนะครับว่ารถมาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์กันเนี่ยรถมาสด้าทุกรุ่นนะครับ มีอะไรจอดอยู่กันบ้างเผื่อใครที่กำลังมองหารถมาสด้าอยู่นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรถตัวอย่างได้ที่คลังเก็บรถเราเลยนะครับ บอกเลยว่าเยอะมากๆเอาวันนี้เรามีเซลล์น้องใหม่นะครับ หน้าใหม่นะครับ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ ในเพจได้รู้จักกันนะครับ ก็เป็นเซลล์น้องใหม่เลย ชื่อน้องนนท์นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สสวัสดีครับผมเซลล์นนท์นะครับน้องใหม่ป้ายแดงครับสดๆร้อนๆเลยครับ
นี่ใส่เสื้อสีแดงด้วยป้ายแดงเลยนะครับ
<laughs> ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับโปรโมชั่นดีส่วนลดเยอะมากๆเลยครับ
ใช่ครับ เพจเราบอกเลยว่าส่งรถกันตลอดเลย ไม่เชื่อลูกค้าปัดไปที่หน้า home นะครับ ที่หน้าเพจของเรามีการส่งรถตลอดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับอ่ะเดี๋ยววันนี้แอปนนตาลนะครับ จะพาทุกท่านนะครับ ไปชมอ่าบรรยากาศรอบๆที่เราเก็บรถนะครับคลังเราใหญ่มากนะน้องน้องนนท์นะสุดยอด
ใช่ใหญ่ใหญ่มาก
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีรถอะไรที่น่าสนใจกันอยู่ตอนนี้ครับ เรามาดูมุมแรกกันเลยนะน้องตาล เดี๋ยวพี่ยับจะให้น้องตาลพาท่านผู้ชมไปดูรถที่แบบว่าเป็นรถยอดฮิตที่อยู่ด้านขวามือเป็นรุ่นอะไรครับน้องตาล
คันนี้นะคะเป็น Mazda สองนะคะ ปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสีใหม่ของโมเดลนี้เลยนะคะ อันนี้คือสีฟ้าค่ะ Airstream Bloom นะคะพี่แอฟ
ใช่ครับ เป็นสี่ประตูเนาะ
ใช่ค่ะสีนี้ไม่
สี่ประตู Airstream Blue
เสียเพิ่มเพิ่มเลยสักบาทเลยนะคะ
ใช่ครับ ด้านหลังมีอีกหนึ่งสีที่เป็นสีใหม่ด้วยน้องตาล
ใช่ค่ะ สีนี้นะคะได้เป็นสีเทา Aero Grey ค่ะ ก็คือสีเดียวกับตัวรถ test drive เลยค่ะ ตัวนี้แต่ตัวนี้เป็นรุ่นสี่ ห้าประตูค่ะ
อืมก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ตอนนี้โปรมาสด้าสองดีมาก ๆฟรีดาวน์กันแบบว่าแล้วก็ผ่อนน้อยด้วยนะครับ
ใช่
ใครมองหารถมาสด้าสองมาดูตัวอย่างสีจริง ๆ ได้ที่โชว์รูมเรานะครับ มีทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีใหม่ Airstream Blue ไม่ต้องเพิ่มเงิน Aero Grey ก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ รถรุ่นเริ่มต้นมีให้ดูกันเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพี่ใหญ่กันบ้างครับ อ่ะเรามาดูรุ่นพี่ใหญ่กันบ้าง ตอนนี้เดี๋ยวน้องนนท์นะครับ จะพามาดูรถที่เป็นยอดฮิต แล้วก็คนนิยมออกเยอะมากๆ ก็คือรุ่นอะไรครับน้องนนท์
เอ่อตอนนี้ครับพี่ครับมีเป็นเอ่อ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ครับรุ่น เอส พี เลยสีเทา Machine Grey ครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ พาโมนนท์พามาให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับ
option แบบคร่าวๆเลยนี่ จุดเด่นของเขามีอะไรลำโพง
เปิดประตูเข้ามาครับเจอลำโพง Bose ทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่งครับผมถัดมาด้วยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับแปดทิศทางครับสามารถปรับดันดันเบาะด้านหลังได้เลยนะครับ
ใช่ แล้วก็มาครบเครื่องเลยในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะน้องนนท์มีซันรูฟให้ด้วยรุ่น
ใช่ครับ
เอส พี เรามีไม่ได้มีแค่คันเดียวมีกี่คันน้องนนท์ดู
สามคันครับพี่แอฟครับ
นี่ เป็นเทา Machine Grey รุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ก็ลูกค้าสนใจมาจับจองกับเราได้เลย ทักสอบถามมาได้เลย มีกันเกือบทุกรุ่นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันนะ น้องนนท์
ครับพี่ครับผม
นี่นะคะพี่นนท์ก็คือด้านหลังของเราเนี่ยค่ะเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ ปี สอง โมเดล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Comfort ค่ะพี่นนท์ทั้ง สาม คันเลย มีทั้งสีขาวมุกนะคะ แล้วก็สีเทานมด้วย สีเทานมก็จะไม่เพิ่มเงิน ส่วนสีขาวมุกก็จะมีค่าสีพิเศษขึ้นมานิดหน่อยค่ะ
เรามาดูในส่วนของมุมนี้กันบ้างนะน้องตาลมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่รถมาด้ามาด้าของเราเนี่ยทุกรุ่นเรียงยาวกันไปทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ
ใช่
เดี๋ยวพาไปดูชั้นล่างที่เราแบบอมองเห็นกันดีกว่าอ่ะอันนี้เป็นรุ่นอะไรน้องตาล
คันนี้นะคะเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ค่ะ รุ่น Carbon Edition ค่ะ คันนี้จะเป็นสีเทานมค่ะพี่แอฟ
Carbon Edition ก็มีนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัว เอส พี ค่ะ สีขาวมุกนะคะ
ครับอ่ะถัดไปเลยให้กล้องตามไปเลยครับ แบบดูกันไปเลยครับว่ามีรุ่นอะไรกันบ้าง
อันนี้นะคะจะเป็น Mazda สอง ค่ะ ตัว C นะคะ ตัวเริ่มต้นเลยค่ะ
ไป
แล้วก็ต่อมาค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเอ่อพวกขวัญใจวัยรุ่นเนาะ ก็จะเป็น Mazda สาม ค่ะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ
สี่ประตู
ใช่ค่ะ ต่อมาค่ะพี่แอฟ อันนี้นะคะจะเป็น Mazda สอง ค่ะ Mazda สอง เอส พี นะคะ จะเป็นสีเทา Aero Grey สีเดียวกับตัวรถเทสของเราเลยค่ะ
ใช่ครับรุ่นนี้นะลูกค้าอยากได้แล้วก็อยากทดลองขับนะครับมีรถ test ให้เลยนะครับเป็นสีเดียวเลยนะครับสีเดียวกันแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันสี่ประตูเหมือนกันนะครับใครอยากจะมาลอง feel เอส พี มาด้าสองตัวท็อปนี่มาทดลองขับกับเราได้เลยเป็นสีนี้ได้เลยอ้าวถัดไปหน่อยมีอะไรน้องตาล
อันนี้จะเป็นตัว Mazda สอง รุ่น S ค่ะ แต่เป็นสีเทา Aero Grey ค่ะ
อ่าให้ลูกค้าเทียบหน่อยนี่กล้องดูนี่ห้าประตูนะครับสี่ประตูนะครับนี่ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับถ้ายังไม่จุใจอยากจะมาดูภาพจริงอยากจะมาลองของจริงมาที่โชว์รูมมาสด้าเกษตรนวมินทร์ของเรานะครับอ่ะเราไปดูอีกหน่อยนึงนะครับที่จอดอยู่เนี่ยก็เป็นอะไรเอ่ย
นะคะสี่ประตู อันนี้ค่ะก็คือจะเป็นตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ รุ่น สี่
อือหือเท่ากับว่าเรามี
แทบทุกรุ่น
แทบทุกรุ่นทุกสีทุกรุ่นย่อยเนาะแสดงว่าลูกค้าต้องเข้ามาดูแล้วแหละเข้ามาดูสีเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีแบบจอดให้เต็มเลยนะครับพร้อมส่งมอบทุกรุ่นเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างน้องนนท์พาไปชมคร่าวๆแล้วเนี่ยยังนี่แค่ชั้นแรกนะยังมีชั้นสองชั้นสามชั้นสี่อีกนะที่เรายังปีนขึ้นไปไม่ได้
ใช่ครับพี่
เป็นยังไงบ้างครับบอกลูกค้าหน่อยครับ
รถเยอะมากเลยครับทั้งทุกเกรดรุ่นทุกสีเอ่อถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อทักมาที่ที่เพจมาได้ได้เลยครับ
มาด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์นะครับลูกค้าอย่าลืมนะครับทักมาสอบถามได้เลยเนาะมั่นใจในการบริการได้เลยนะครับเดี๋ยวท้ายนี้ขอให้น้องตาลปิดท้ายเลยครับฝากอะไรกับลูกค้าครับ
ค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Mazda นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเอ่อ Mazda สอง นะคะ หรือรุ่นพี่ใหญ่อย่าง ซี เอ็กซ์ ห้า หรือ ซี เอ็กซ์ แปด นะคะ สามารถทักเข้ามานะคะ ที่ Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ใช่ครับ โอเคสำหรับวันนี้แอปนนท์นะครับ แล้วก็ตาลนะครับ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อันนี้คืออัปเดต Stock รถปีเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ รถแบบใหม่ๆทุกคันเลยทุกสีนะครับ ยังไงอย่าลืมทักสอบถามเรานะครับ ที่เพจมาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนใจรถ Mazda ทุกรุ่น อย่าลืมทักหาเรา มาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์